คาถาหัวใจกรณีพระคาถานี้ภาวนา34าสสคาบศัตรูยกหอกดาบมิขึ้นเลยถ้าเขาตามเรามาทำร้ายแก่เรามิได้ถ้ามันไล่มาให้ว่าคาถานี้พลางตามเรามามิทันเลยถึงว่าจะทันก็ทำร้ายเรามิได้อุปมามิได้คาถานี้หัวใจกรณีแล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวา ทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ ทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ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 ทุเรภูตาวา สัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวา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 สัมภเวสีวา ทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ ทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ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 ทุเรภูตาวา สัมภเวสีวาท <HHH> ุเรวะสัน an ติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวา ทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ ท да ุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติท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 ุเรภูตาวา สัมภเวส,สีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเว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 สีวา ทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ ทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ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 ทุเรภูตาวา สัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวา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 สัมภเวสีวา ทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ ทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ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 ทุเรภูตาวา สัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวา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 สัมภเวสีวา ทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติททุุเเเรรภูตตาาาววววสสสััมีะนิ ทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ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 ทุเรภูตาวา สัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวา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 สัมภเวสีวา ทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ ท animals, 谢谢ุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติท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 ุเรภูตาวา สัมภเวส <Iya. S 1> ีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวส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 ีวา ทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ ทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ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 ทุเรภูตาวา สัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวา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 สัมภเวสีวา ทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ ทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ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 ทุเรภูตาวา สัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันต um ิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวา ทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ ทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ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 ทุเรภูตาวา สัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุ ENNIS เรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวา ทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติททุุเเเรรภภูตตาาาววววสสสััมีะนิ ทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาทุเรวะสันติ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 ทุเรภูตาวา สัมภเวสีวาทุเรวะสันติทุเรภูตาวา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 สัมภเวสีวา